สวัสดี
ครับพี่เด
ไปโพสอะไรจะไปแจ้งอะไรผมล่ะท่านสส
พี่เดจะอยู่ยังไง
ไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่คืออย่าไปขู่แม่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องไปขู่ว่าดำเนินคดีอาญาจะโดนฟ้องกลับนู่นนี่นั่นน่ะ
อ่า
คืออย่าไปขู่
เออ
คือถ้าพี่เดชาเงียบได้จะดีมากอย่าให้ผมต้องลงมือกับพี่นะ
อืม
เวลาผมลงมือกับพี่ไม่ได้กฎหมายอย่างเดียวนะ
ครับ
ตรงๆ
ครับ
พี่เข้าใจคำว่านักการเมืองไหม
เข้าใจเข้าใจ
ถ้าพี่เดหยุดผมจะไม่ทำอะไรพี่
เข้าใจเข้าใจ
แต่ถ้าพี่เดไม่หยุด ผมจะไม่ถือว่าพี่เป็นเพื่อนแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
พี่เดว่าไง
ผมก็พูดไปตามหลักกฎหมายพูดไม่ได้เหรอหรือไง
ก็อย่าไปข่มขู่ก็บอกให้กำลังใจ แค่นั้นแหละ
อืม
ทีมงาน ยิ่งคณะตลกเนี่ยพี่เดชาพูดไม่ได้
อืม
พี่เดชารู้เปล่าว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมส่งคนไปกระทืบแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
คือพี่เดชเข้าใจว่านิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะ
เข้าใจเข้าใจ
เอาพี่เดชหยุดเวลาถ้าพี่เดชสัญญากับผมว่าจะหยุด ผมก็จะไม่ทำอะไรพี่
ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายไม่ได้เหรอหรือไงหรือไง
เพราะอย่างเป็นคณะตลกอย่างเงี้ยมันเหมาะสมไหมล่ะ
เออ
พี่เดชพูดถูกปะล่ะพูดผิดนะ
อืม ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายได้ไหมล่ะหรือไง
เนี่ย ให้ความรู้ทางกฎหมายก็ได้
หรือพูดอะไรไม่ได้เลย
คือเวลาเนี่ยอธิบายเนี่ยคือตอนเนี้ย คุณแม่ก็สามารถที่จะยื่นสอดไปพร้อมกับอัยการเพราะอัยการยังไม่ได้สั่งคดี
ครับ
จนกว่าจะสิ้นสุดว่าอัยการไม่สั่งฟ้องยกฟ้องแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกลู่หนึ่งลู่ DSI
เออ
เราจะไม่ไปถึงขนาดที่ไปฟ้องคดีเองหรอก
เออ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นอีกไกลอีกไกล
ให้ความรู้ทางกฎหมายได้ไหมหรือไงหรือห้ามไปหมดเลย
ได้ คือถ้ามีผลกระทบกับ จิตใจฝั่งนี้หรือมากระทบกับฝั่งนี้มากเกินไปเนี่ย
เออ
ผมก็จะ ผมเตือนพี่นะนี่คือผมเตือนพี่นะ
เอางั้นก็พวกไอ้ตั้มพวกไอ้รณรงค์พวกอะไรรัฐพลนี่ต้องไปเตือนเขาไหมหรือไง
ผมเตือนหมดทุกคนคือผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
อ่า อืม
คือไม่งั้นผมจะใช้วิธีนอกระบบ
อืม
ผมพูดตรงๆนะ
ครับ อืม
ถ้าอยากลองก็เจอกัน
อืม
ถ้าคิดว่าแน่นะ
อืม
ให้หยุดทุกคนว่าไม่งั้นผมจัดการหมดทุกคนจริงๆ
อืม
เวลาผมดำเนินคดีอ่ะผมดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ไม่มาดำเนินคดีแถวๆนี้หรอก
อืม เข้าใจเข้าใจ
เรากลับไม่ได้นะ
เข้าใจเข้าใจว่ากันไป เข้าใจเข้าใจเดี๋ยวจะให้ความรู้ต่อกฎหมายอย่างเดียวแล้วกันนะ
แล้วพี่จะหยุดไหม กฎหมายอย่างเดียวแล้วอย่ากระทบใคร
เออ
แล้วผมจะไม่ดำเนินคดีพี่ไม่เล่นงานพี่ในสภาทนายความไม่บีบนายกสภาทนายความ
เข้า เข้าใจเข้าใจ อ่าว่ากันไปนะ
ตกลงนะถ้าตกลงผมก็จะพูดครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ
เออ ครับครับได้ครับโอเคนะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ